วันนี้ได้มีการประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับ ประจำวันอังคารที่ 21 สิงหาคม 2555 นะครับ ซึ่ง ในเรื่องที่ประธานได้แจ้งที่ประชุมก็คือเรื่องของ ที่รัฐบาลจะมี จัดรัฐบาลพบประชาชนนะครับ เพื่อทุนเพื่อคุณภาพชีวิต โดย ได้ แถลงถึงเรื่อง กองทุนต่างๆนะครับ ซึ่ง เป็น ทุนเพื่อคุณภาพชีวิต เป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนและโครงการสำคัญ ที่ได้รับดำเนินการเผยแพร่ต่อประชาชน ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลได้บริหารมา1 ปีก็ได้ดำเนินการไปตาม นโยบายที่แถลงไว้รวมถึงเรื่องที่ทาง พรรคได้หาเสียงไว้กับประชาชนนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่หลายโครงการที่เป็นโครงการเช่นกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ กองทุนพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ SML นะครับ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กองทุนตั้งตัวได้ กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โครงการรถยนต์คันแรก โครงการบ้านหลังแรก โครงการพักชำระหนี้ 3 ปีนะครับ โครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกร รวมถึงโครงการประกันภัยพืชผลเกษตร นี่คือสิ่งที่เป็นโครงการที่เรียกว่า เป็นรายการรัฐบาลพบประชาชน เป็นทุนเพื่อคุณภาพชีวิตนะครับ ซึ่ง รัฐบาลก็จะมีการดำเนินการในวันที่ 25 26 สิงหาคมนี้พร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งทาง พรรคเองก็จะมีการสนับสนุนกิจกรรม พร้อมกันนะครับ พร้อมกันทั้ง 19 โซน รวมถึงกรุงเทพมหานครเนี่ย โดยการที่จะให้ความรู้กับประชาชนรวมทั้งเผยแพร่ ข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ได้ดำเนินการไปแล้ว เพื่อให้ประชาชนเองได้ รับทราบนะครับ รวมถึง ทางพรรคเองก็จะได้มีการฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในรูปแบบเนี่ย ก็จะมีการจัดของทางรัฐบาล รวมถึงทางพรรคก็จะมีการสนับสนุนกิจกรรม รวมถึงการจัดตั้งเวที ในกลุ่มทั้ง 19 โซนเนี่ยในการรับฟังปัญหาจากประชาชนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็น เอกสารส่วนหนึ่งที่ ในวันที่ 25 26 คงจะมีการแจกถึงประชาชน อันนี้ไม่ใช่การแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับ แต่ว่าเป็นการ เรื่องของรัฐบาลพบประชาชน และก็มีการพูดถึงโครงการ ในเริ่มต้นส่วนหนึ่ง ที่ได้ดำเนินการไปนะครับ